Morning พี่น้อง ว่าจะตื่น 4 โมงแลง เบิ่งบ้าน อัปเดตบ้านพี่น้อง เริ่มใหญ่เริ่มกว้างขึ้นแล้ว เพราะว่าต่อเติม อันนี้เป็นอิหยังก่อน
โรงจอดรถ
โรงจอดรถ
เป็นระเบียง
โรงจอดรถระเบียง ต่อเติมออกมาแล้วก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเริ่มแบบ เอ้ย มีอะไรแล้วพี่น้อง แต่ว่าตัวบ้านก็โอเค แต่ทำเก่า ตัวบ้านยังทำเก่าอยู่ มีท้ายรอบนอกอยู่ ข้างหลังก็ปูแล้วเด้
จักรพันธ์นี่สิสนใจโซนทางหลังมากกว่า
แม่น เพราะว่าเป็นโซนแบบว่า เป็นโซนไพรเวท เป็นโซนของเจ้าของอีก ข้างในอะ แบบเก่าครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวรอโครงสร้างเสร็จ
จะรออันข้างนอกเสร็จก่อน นี่ ข้างหลัง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นครัว หม่องนี้จะเป็นหม่องพวกแบบว่าหม่องซิงค์ล้างจานอะไรอย่างนี้นะพี่น้อง ตรงมุมนี้เด้ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว นี่มุมนี้เป็นครัว เป็นหม่องเฮ็ดกับข้าวของ จกพ ก็จะเปิด เขาเรียกว่าเปิดบาร์เล็กๆ ก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้อง ก็สิมีแบบเวลาแบบว่าคันปิดวงสิก็มีเวลามาเฮ็ดกับข้าว สิเฮ็ดเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเลยมันเถาะ เอาไป ก็สิเฮ็ดหม่องนี้
เป็นครัวสวยงาม
ครัวสวยงามเลย เพราะว่าทุ่มเทมากกับการทำครัว ลงมามุมนี้ก็จะเป็นบาร์เล็กๆของในครัว เป็นบาร์แบบมีโต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งแบบมีแบบคาราโอเกะร้องเพลงจังซี้นะ เป็นแบบ
ไว้รับแขก
เออ ไว้รับแขกพี่น้อง เฮาแขกไปไทยมา
อันนี้
มากินข้าวกินน้ำ
นี่จะเป็นสวนน้ำตกนะ
อันนี้เหรอ
แม่น เพราะว่านั่งกินข้าวอยู่นี่ก็สินั่งชมวิวไป ตรงมุมนี้จะเป็นสวนน้ำตก
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสวน
แต่ว่าไม่ บ่ได้จ้างเด้ สิเฮ็ดเอง
ไม่
<laughs> จะจัดเอง
ไม่รอด บ่รอด
น้ำตกกันนี่ล่ะก็สิเอาดินนี่ล่ะกวาดขึ้นไป
กำลังเฮ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเล็กๆเหรอ
อันนี้จะเป็นห้อง มันจะคั่นอีกนะ ไม่ได้เป็นโรงรถทั้งหมดนะ
เออ นี่
มันสิมีแบ่งเนี่ยตรงเสาเนี่ย กำลังพิจารณาอยู่ว่าตรงเสาเนี่ยจะเอาเป็นห้องเก็บของหรือจะทำเป็นห้องทำงาน
ห้องเก็บของ
ถ้าห้องเก็บของมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมาก แต่ถ้าห้องทำงานเนี่ยมันจะสามารถใช้ประโยชน์ได้เลย
ห้องทำงานมันน่าจะเล็ก
ใหญ่เติบเลย เดี๋ยวกำลังมันต้องกันให้ขึ้นหลังคาเบิ่งก่อน มันเป็นสิ
เป็นห้องกบดาน
อาจจะเป็นห้องทำงานหรือห้องอัดเสียงหรือห้องอะไรอย่างเงี้ย
พ่นอันนี้ไหม บอกเถอะไหม ต้องบอกเถอะไหม แล้วก็เอากำแพงออกก่อนพี่น้อง แล้วดูเตี้ยๆ เองนะข้างหลังนะ
<laughs> ก็ว่าเฮ็ดสูงไปแล้ว บัดนี้เอาดินเข้า
เออ เอาดิน
แล้วอันเนี้ย
เตี้ยๆ เอง
แต่ก่อนสภาพดินอยู่นู่นนะ เห็นไหม พอยกขึ้นแล้วเตี้ยแล้วบัดนี้
เตี้ยแล้ว พี่น้องเบิ่งเตี้ยแล้ว แล้วดินซุนไหมนี่ โอ้ เขาตอก
ก็มันมีเสาเข็ม ไม่ได้เกี่ยวกับดินเลย เขา
ตอกเสาเข็ม
ยึดเสาเข็มไปเบิดเลย
ตอกเสาเข็มที่พี่น้อง บ่ตอกบ่ได้
อันนี้โครงการต่อไปแบบนี้
ใส่
นี่ดิ
ลาดปูน ก็เดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อน เฮียมีสร้างดีๆ ก่อนพี่น้อง
อันนี้กำลังพิจารณาอยู่กับผู้จัดการเก้งเมื่อเช้าว่า เอ๊ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าปล่อยโล่งไว้มันไม่ใช้ประโยชน์ เกิดเลยว่าสิเฮ็ดโดมน้อยขึ้นไปซ่อมอยู่หม่องนี้อีกได้อีกเด้ หมายถึงว่าเราลาดปูนใช่ไหม เฮ็ดเป็นโดมคือกันนั่น นี่ทำความยาวเข้ากับนี่เลย ยาวกับไอ้ตัวสีดำเนี่ย
ถ้าจะทำโดมตรงนี้นะ ไปทำข้างหน้าดีกว่า
บ่เฮ็ดตอนนั้น
ไปเฮ็ดหม่องหั้นดีกว่า
นิดหน่อยคืออันนี้
ไม่ ไม่
อันนี้ระบบท่อระบายน้ำ
ไม่ ทำข้างหน้า ทำต่อโดมออกมาอีกดีกว่า เป็นหม่องลงเวทีอยู่แล้ว
เอาเป็นจังได๋โครงการมื้อนี้ว่าสิมีหยังมานำเสนอ
วันนี้ อุ้ย เดี๋ยวสิไปตลาด ไปย่างตลาด เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดตัวน้ำยำอย่างเป็นทางการวันนี้
19 นาฬิกา 30 นาที
ทุ่มครึ่ง พี่น้อง ทุ่มครึ่งเตรียม พี่น้องเตรียมเริ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ แล้วก็จะทำน้ำยำ จะทำยำให้ดูด้วยว่าวิธีเฮ็ด วิธีการปรุงที่ถูกต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็สิมีโปรโมชั่นพิเศษ
หมายถึงว่าย่านพี่น้องซื้อไปแล้วบ่เข้าใจว่าเอาไปปรุงยังไง
แม่น บ่เข้าใจ ผู้ลางคนบ่เข้าใจว่ามันสามารถกินกับอะไรได้บ้าง สิยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นภาพเลยว่า กินกับอันนี้ได้ ทำแบบนี้ได้ ทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ได้ เก็บไว้แบบไหน อะไรยังไง นี่สินะพี่น้อง พี่น้องจะเห็นความรู้แบบแปลกใหม่อีกรอบ อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวไปตลาดกัน ไปเดินตลาดนะครับ โอเคครับ เจอกัน 1 ทุ่มครึ่ง
เพจ
เพจซานเล้าออนไลน์
ออนไลน์ครับ
เจอกันครับ